สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำทำกระทงด้วยใบตองและใบเตยนะคะ ก่อนอื่นเรานำใบเตยมาพันรอบฐานกระทงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราจะปักหมุด มา ทั้ง3ที่ค่ะ แล้วก็เก็บขอบของใบเตยนะคะ เราจะมาเริ่มพับกลีบของกระทงชั้นแรกเลยนะคะ ส่วนชั้นที่2เราก็จะพับเหมือนกัน แต่ว่า เราจะปรับขนาดให้มันเล็กลงกว่าชั้นแรก เรามาเริ่มประกอบ ชั้นแรกกันเลย เราจะทำ กลีบกระทงชั้นแรกทั้งหมด 6 อันนะคะ หลังจากนั้นเราจะปักหมุดค่ะ ปักหมุดแล้วเราจะมาเริ่มประกอบ ชั้นที่2กันเลย ปักหมุดให้ครบทั้ง5ใบนะคะ พอเสร็จแล้ว เราจะมา ใส่ดอกดาวเรือง เราจะใช้ไม้จิ้มฟัน เพื่อ ปักดอกดาวเรืองไว้นะคะ เราจะปักทั้งหมด 4 ดอกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะปัก ธูปเทียนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กระทงใบตองขอบใบเตยจ้า